เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาชม รถกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ย 3 รุ่น 3 ยี่ห้อที่น่าสนใจ ว่ารุ่นไหนคุ้มค่ากับค่าตัวมากที่สุด ไม่ใช่เป็นการเปรียบเทียบโดยตรงนะครับ เพราะว่าราคาที่แตกต่างกันสำหรับในแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและออปชั่นอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับสำหรับรุ่นที่ 1 จะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab Z Edition 2.4 Mid AT ราคาจะอยู่ที่ 796,000 บาท รุ่นที่ 2 จะเป็น Isuzu D-Max Cab 4 1.9 DDI X Series Speed ราคาจะอยู่ที่ 814,000 บาท และสำหรับรุ่นที่ 3 จะเป็น Mitsubishi Triton Double Cab 2WD 2.5 GLX ราคาจะอยู่ที่ 682,000 บาท สำหรับขนาดมิติตัวถังรถในรุ่นแรก Toyota Hilux Revo Z Edition ความยาวจะอยู่ที่ 5,285 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,085 มิลลิเมตร ในส่วนของขนาดมิติตัวถังรถของ Isuzu D-Max X Series ความยาวอยู่ที่ 5,195 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,125 มิลลิเมตร และขนาดมิติตัวถังรถของ Mitsubishi Triton ความยาวจะอยู่ที่ 5,220 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,815 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,655 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,000 มิลลิเมตร สำหรับขนาดของเครื่องยนต์กระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยในรุ่นแรกจะเป็น Toyota Hilux Revo Z Edition จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบรหัส 2GD FTV ขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ สำหรับ Isuzu D-Max X Series Speed จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล DDI 1.9 รหัส RZ4E-TC ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และขนาดของเครื่องยนต์ Mitsubishi Triton Double Cab 2.5 GLX จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส 4D56 ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 128 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 3,500 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ในส่วนของรายละเอียดภายนอกของ Toyota Hilux Revo Z Edition จะมาพร้อมกับไฟหน้า Halogen Multi Reflector ในส่วนของรายละเอียดไฟหน้าของ Isuzu D-Max X Series Speed จะมาพร้อมกับไฟหน้า Projector Lens แบบ Bi-Beam LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED และไฟตัดหมอกคู่หน้า และในส่วนของไฟหน้า Mitsubishi Triton จะมาพร้อมกับไฟหน้า Projector Lens แบบ Halogen พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายของ Toyota Hilux Revo จะให้ไฟท้ายมาตรฐานแบบธรรมดา สำหรับในส่วนของ Isuzu D-Max จะเป็นไฟท้ายแบบ LED และ Mitsubishi Triton จะเป็นแบบ LED เช่นกัน ในส่วนของขนาดล้อ Toyota Hilux Revo จะให้ล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 215/65 R16C ในส่วนของล้ออลลอย Isuzu D-Max จะให้ล้ออลลอยสี Glossy Black ขนาด 16 นิ้ว ให้ยาง 215/70 R16 และในส่วนของขนาดล้อ Mitsubishi Triton จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 225/65 R16C ในส่วนของระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อสำหรับรุ่นแรกจะเป็น Toyota Hilux Revo Z Edition จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ รองรับระบบ T-Connect และให้ลำโพงมา 4 ตำแหน่ง ในส่วนของ Isuzu D-Max X Series Speed จะมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว ระบบ Wi-Fi Mirror Link รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ AUX ช่องเชื่อมต่อ USB และให้ลำโพงมา 6 ตำแหน่ง และในส่วนของระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อของ Mitsubishi Triton จะมาพร้อมกับเครื่องเสียง วิทยุ AM FM CD MP3 ให้ช่องเชื่อมต่อ USB 1 ตำแหน่ง และให้ลำโพงมา 4 ตำแหน่ง สำหรับหัวข้อสุดท้าย ระบบความปลอดภัย ในรุ่นแรก Toyota Hilux Revo Z Edition จะมาพร้อมกับระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไร้ฝ้ากระจกหลัง เข็มกลัดนิรภัย 3 จุดทุกตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD โครงสร้างนิรภัย GOA คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง และถุงลม SRS 3 ตำแหน่ง คู่หน้าและหัวเข่าด้านคนขับ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max X Series Speed จะมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS ไฟฉุกเฉินและกระพริบอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ESS เข็มกลัดนิรภัย ERL 3.5 ที่นั่ง ระบบเตือนคาดเข็มกลัดนิรภัยคู่หน้า จุดยึดเบาะนั่ง ISOFIX ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง กล้องมองภาพขณะถอยจอด และในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Mitsubishi Triton จะมาพร้อมกับระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็ว ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก และถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสรุปข้อมูลเบื้องต้นของรถกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ย 3 รุ่น 3 ยี่ห้อที่น่าสนใจ รุ่นไหนคุ้มค่ากับราคามากที่สุด เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ